อาหารลาวที่หน้าตาไม่คุ้นเคย แต่รับรองได้ว่าลาวแท้ๆ รสชาติต่างกับอาหารไทยไหม ไปชิมกันเลยครับ ที่วังเวียงประเทศลาว ในช่วงรอบโลกกับ Elite Holiday
วันนี้มีตำรับ ลาวแท้ๆอยู่บนโต๊ะเลยนะฮะหลายๆอย่างคืออาหารลาวนี่มีความหลากหลายมีความสนิทสนมกับไทยเราดีสนิทกับเวียดนามสนิทกับไทยสนิทกับจีนสนิทกันครบเลยนะฮะ
อธิบายดีกว่าพี่เอ๋
นี่ครับอันแรกเลย
ทีเด็ดเลยทีเด็ด
เขาเรียกว่าตำข้าวเปียกคล้ายๆขนมจีนแต่เขาทานเป็นน้ำอ่ะคุณผู้ชมที่น้ำค่อนข้างจะเป็นครีมเหมือนนี่เส้นเขาจะประมาณนี้แล้วก็ทานกับหมูส้มหมูส้มนี่ตรงนี้ฮะ
ก็คือแหนมและเหลืองๆอ่ะ
มันคือแคบพอง
แคบหมูพอง
นั่นแหละ
มันเหมือนมันทอดนะโอ้โหมันเบามากฮะแล้วร้อนอยู่
คือมองไกลๆเนี่ยถ้าบอกว่าปลาต้องโกก็ได้เลยนะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีส้มตำไหนๆก็ตักแล้วขออนุญาตเลย
มันเบามาก ไม่มีน้ำมันอยู่ มันจะเผ็ดแค่ไหนกัน ขอดูหน่อยขอดูเธอหน่อย
อร่อยมาก มีใส่เลือดหมูนะฮะ
อุ้ย
คือมองไกลๆเหมือนกับแกงขนมจีนน้ำเงี้ยว <laughs> ที่มีเลือดหมูเยอะๆรสชาตินัวมากนะนัวภาษา อีสานหรือภาษาลาวแปลว่าอร่อยกลมกล่อมนั่นเองนะฮะมีถั่วลิสงโรย
อร่อย รวมทั้งหมดแล้ว เหมือนเราทานส้มตำดีๆนี่เอง
มันเป็นส้มตำที่เคี้ยวสนุกปากมากรสชาติมันกลมกล่อมกรุ้มกริ่มยังไงบอกไม่ถูกจานนี้โอเคมาก
มันคือส้มตำเลย แต่เขาทีเด็ดเลย
อันนี้นะฮะปิดหม้ออยู่
ไก่อบ
โอ้โห
ไก่อบขมิ้นเครื่องกะหรี่เครื่องแกงกะหรี่อ่ะพี่เอ๋
โอ้โห มาไก่อบนี่มันแกงกะหรี่ชัดๆอ่ะ
แต่ก็เรียกว่าไก่อบนั่นแหละพี่เอ๋ชอบนั่นแหละรักแร้
อันนี้คือปีกบนรักแร้ไก่
น่ารักแร้ โอ้ สวยเลย
สีนะฮะกลิ่นก็ใช่
มีขมิ้น
ขมิ้น เป๊ะ
แกงกะหรี่ไก่เนาะ
ทีนี้
แล้วนี่มาสลัดลาว เหมือนกับสลัดแขกอะพี่เอ๋เนี่ย
ครับ
มีใส่แตงกวาใส่ไข่ต้มเนี่ยแล้วมีหอมเจียวอยู่ข้างบนเนี่ยมีผักน้ำมีเบคอน
น้ำ มีทุกอย่างอ่ะ
มีหมูยอปน
มีถั่วลิสงด้วยเอาสิ
อันนี้น้ำก็จะออกครีมครีมหน่อยถ้าสลัดแขกมันอาจจะคล้ายๆน้ำหมูสะเต๊ะจิ้มหมูสะเต๊ะ จอแดงๆหน่อยอันนี้อร่อย
ทานไม่ต้องแบบเจอแต่ผักอย่างเดียวมันมีน้ำมายุ่งตลอดเวลาอร่อย
และ มีหอมเจียวแล้วมีเปรี้ยวนิดๆอร่อยมาก
ฮะ แต่หลักคือรสชาติรวมๆคือรสชาติหวานนำเลย
อันนี้อร่อยก็
อร่อยฮะ
3อย่างนี้ผ่านหมดเลย
นี่ทีเด็ดคุณผู้ชม นี่คืออาหารทางเหนือจริงแล้วเป็นอาหารทางหลวงพระบางชื่อว่าอ้อ
อ้อหลาม
หลามนะฮะจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้
ใช่
ถ้าเป็นทางเหนือเราก็จะเป็นแกงใส่ผักรวมๆกันนะ
เหมือนแกงโฮะ
แกงโฮะถ้าเป็นคนจีนก็จะเป็นแกง
จับฉ่าย
จับฉ่ายใช่ นะฮะส่วนผสมคือเขาจะใส่เถาชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเถาตะพานจะมีรสขมเป็นเสน่ห์ของเขาที่ต้องใส่เลยในอาหารชนิดนี้นะครับ ความอร่อยก็คืออยู่ตรงที่ว่าใส่ผักหลายอย่างลงไปหอมทุกอย่างเลยแล้วก็จะข้นแบบนี้เพราะว่า
นะ
นี่เขาใส่ข้าวเหนียวต้มลงไปด้วย
มันจะเป็นน้ำเหนียวเหนียว
ใช่ใส่ผักเยอะ
เนื้อหมูที่เขาไปย่างก่อน
รสชาติดีมาก
มันจะมีเค็มๆ
โอ้
หมูตะไคร้
เคยเห็นแต่กุ้งพันอ้อย นี่คุณผู้ชมหมู
หม่ำเลยจิ้มเลย
แต่เมื่อกี้กัดโดนตะไคร้ก็โอเคมีกลิ่นตะไคร้ลอยมาบ้างครับ
มีแป้งอยู่ด้วยชุบแป้ง
เพื่อให้เขาเกาะตัวกันเนาะ
ก็จะมาไกลๆมากเลยกลิ่นตะไคร้มาไกลมาก
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดเรากัดไปโดนไปใกล้เนี่ย
มันก็จะลอยมามันก็จะหอมท้ายๆอร่อยดี
มันก็จะเข้ามาใกล้หน่อยเพราะว่าบางทีเราตัดไปเนี่ยเราไปเจอกับตะไคร้พอดีมันก็เหมือนกับไปบีบคั้นน้ำตะไคร้ออกมา
ใช่
บางท่านแพ้ตะไคร้บางท่านไม่ชอบกลิ่นตะไคร้ถ้าไม่กัดไปโดนก็จะไม่ได้กลิ่นตะไคร้นะครับ นั่นคือข้าวนึ่ง
ที่นี่ทานข้าวเหนียวเป็นหลักนะฮะแล้วก็ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยที่เนี่ย รสชาติดี ไม่ได้แบบพองๆหรือไม่อร่อยเลยเป็นพี่น้องเราทาน ข้าวมีคุณภาพมากต้องเรียนข้าวเหนียวที่นี่ก็อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
ฮะ เนี่ยนิ่มสวยใช่เดี๋ยวของคุณนิรุตมาแป๊บเดียว
ที่สั่งข้าวนึ่งไปไม่ต้องแล้วนะหนู แบ่งกันได้
หนุบหนับหนุบหนับอร่อยมาก
โอ้วันนี้เราเป็นซี
ใครเป็นแฟนข้าวเหนียวฮะมาเที่ยวลาวไม่ผิดหวังเลยข้าวเหนียวที่ลาวอร่อยมาก โอ้โห แนบสาลี
แนบทะเล
โกลานชน ไอ้ข้างนอกเนี่ยเป็นเปลือกของข้าวโพดจริงๆ
แล้วเป็นไส้กล้วย
ที่เราปอกข้าวโพดแล้วก็ทิ้งกันอ่ะเขาเอาเปลือกมาห่อเจ้านี่เหมือนมาก เป็นไง
เหมือนขนมกล้วยบ้านเราห่อด้วยข้าวเหนียวหรือว่าข้าวโพด
อร่อย อร่อยคุณผู้ชม เหมือนขนมกล้วยนึ่งจริงๆด้วย โดนมะพร้าวแล้วก็หวาน อร่อย
นั่นก็แบบเหมือนกับมาโขลก ปั่นรวมกันไปแล้วมาห่อแล้วนึ่ง
อร่อยเลย
ข้าวเหนียวโอเคครับข้าวเหนียวมูนมีกะทิใช้ได้กะทิสดใช้กะทิสดแล้วไม่หืน
ดีกว่า อร่อยเลย
มันคือคัสตาร์ด
เขาเก่งเรื่องข้าวเหนียวอยู่แล้วคุณผู้ชม เก่งมากอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องขัดนะแค่สันส้มขัดให้มันสวูยมันแวว
ถ ก โอ้โหแล้วต้องนึ่งกัน 38 หนต้องมาตากแล้วก็ใส่ไปน้ำกะทิไปจนกระทั่งฉ่ำๆแล้วเนี่ยจะไปห่อผ้าขาว
การมุนข้าวเหนียวอย่างเงี้ย โอ้โห
แล้วไปนึ่งใหม่อีกทีแล้วจะยกทั้งผ้าขาวใส่กระมังแล้วเปิดผ้าขาวแล้วถึงจะขายกันได้ทำกันเอาครึ่งวัน
มีน่าถึงอร่อยคุณผู้ชมนี่คือมื้อค่ำที่วังเวียงฮะมื้อค่ำที่รีสอร์ทชื่อเวียงทาราวิลล่าวังเวียงมีเสน่ห์แบบนี้คุณผู้ชมตักข้าวมาทานด้วยกันเลยฮะ
ขอให้มีความสุขกับการทานพร้อมๆกันครับ